สวัสดีครับ ผมบังบิด AK Car นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ สาขาต้นตำรับของเรานะครับรถเต็นท์เรานะครับเปิดบริการมาแล้วกว่า 40 ปีนะครับ เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายให้เสียชื่อเสียงเต็นท์นะครับ รถในเครือเรามีกว่า 400 คันนะครับ อ่ะวันนี้ไม่ได้มากับรถคันเดียวนะ เรามากับฝูงรถขนาดเล็กนะของเต็นท์เรา เดี๋ยวจะไลฟ์รถกระบะเป็นรถกระบะนะครับ วันนี้ไลฟ์ให้ดูคร่าวๆนะ ต้องบอกว่าคร่าวๆ ส่วนข้อมูลรายละเอียดการผ่อนการเอกสารหรือว่าราคานะครับ เดี๋ยวมาคุยกันทักแชทมาสอบถามหรือว่าโทรมาหาผมโดยตรงได้นะครับอ่ะเริ่มกันเลยไปเลยเพราะวันนี้เดี๋ยวนี้ค่ำเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็ค่ำแล้วก็เดี๋ยวก็จะสิ้นเดือนแล้วแล้วเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าเราจะมีโปรโมชั่นของเราก็คือ Mid Year Sale รถส่งท้ายปีต้องบอกว่าลดสูงสุดถึงคันละ 100,000 บาทเลยนะครับ อันนี้ต้องฝากติดตามด้วยใกล้คลอดแล้วนะครับ อ่ะ มาเริ่มเลย ตัวนี้นะครับจะเป็น Isuzu D-Max Cab 4 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ เป็นหน้าพลานุภาพแล้วโฉมปัจจุบันนี้เลยนะครับ สวยมากไม่ใช่ปัจจุบันดิ เพราะว่าเขาเพิ่งออกไอเป็น minor change แต่ถือว่าภายในก็ยังใกล้เคียงเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าพลานุภาพแล้วนะครับ ปี 2021 นะครับ ราคาเราตั้งถูกมาก เกียร์ออโต้นะ เราตั้งเพียง 675,000 บาท ไมล์วิ่งไปเพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้น นี่ครับ ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ รายละเอียดอย่างที่ผมบอกนะ ทักแชทสอบถามมาได้นะครับ ต่อกันเลย ต่อกันลาย ย้ายค่ายมาที่ค่ายมิตซูบ้าง ตัวนี้หายากนะ ต้องบอกเลย มิตซู gen นี้ gen ก่อนที่จะเป็นล่าสุดนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมิตซู4ประตูไททันพลัสปี 2019 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ ราคาที่เราตั้งไว้คือ 535,000 บาท คันนี้นะ ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ ที่มาไลฟ์วันนี้คือฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ ยอดจองเพียง 1,000 บาทนะครับ รับรถไปเลย หรือว่าก็คือออกรถ0 บาทเลย ไม่ต้องจ่ายเลยเลยก็ได้ แล้วบางทีนะครับได้ส่วนลดก็เอาไปเป็นส่วนลดเพิ่มได้ด้วย อ่ะโอเคนะไททันนะ สวยๆหล่อๆสีขาวแบบนี้เลยโอ้วันนี้สีขาวก็หมดเลย มาค่ายฟอร์ดบ้าง ตัวนี้เป็น Ford Ranger Highlander นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 4 ประตูยกสูงเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับใครที่หาเกียร์ธรรมดาอยู่ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย อันนี้ผมตั้งเพียง 425,000 บาทเท่านั้นเลย เกียร์ธรรมดาคันนี้สวยมาก ปีนะครับเป็นปี 2017 นะครับ สวยเลยได้ทรงซุ้มลงซุ้มล้อแล้วนะครับ บันไดข้างนะครับ detail สวยงาม อยากได้ข้อมูลตรงไหนนะครับ สอบถามมานะครับ เป็นคันเป็นคันไป อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย คันนี้ได้ไลฟ์ยัง เหมือนคันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับ
ซิ่งซิ่งเลยอ่ะ
คันนี้เป็น All New D-Max ไม่ใช่ All New ดิเป็นหน้าพารานุภาพแล้ว ตัวนี้เป็นหน้าพารานุภาพแล้วนะครับ เป็น 4 ประตู เครื่อง 1.9 นะครับ ตัวต่ำนะครับ ไมล์น้อยด้วย ไมล์รู้สึกว่าจะวิ่งไปประมาณ 40,000 โล ประมาณ 40,000 โลนะครับ ตัวนี้ราคาที่เราตั้งนะ เราตั้งไม่แพงนะ ตั้งเพียง 525,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตั้งไม่แพงนะครับ เน้นไปไวนะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายให้นะ เรารับประกันสูงสุด 1 ปีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ตัวต่ำ สวยเลย ต่อที่กระบะทำมาหากินบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Hilux Revo นะครับ เป็นกระบะตอนเดียว ตัวนี้มีความพิเศษคือเขาได้เครื่อง 2008 ซึ่งสายบรรทุกอ่ะเขาจะเล่นกัน เพราะว่าแรงม้ามันเยอะขึ้น เยอะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เครื่อง 2008 นะ ไมล์ก็ประมาณ 40,000 โลโห 40,000 โล ใกล้เคียงกันหลายคันเลย ไมล์ประมาณ 40,000 โลนะครับ ราคาเราตั้งอยู่ที่ 445,000 บาท แค่นั้นเอง ถูกนะ
ปี23
คันนี้ปีอะไรนะ
ปี23
ปี 23 เลยเหรอ ประมาณปี เดี๋ยวมาดูแป๊บ รถ
ปีใหม่เลยนะ
ไม่ใช่ปี 23 ปี 20 ปี 20 ปี 20 23 นั้นอีกคัน 4 ประตู
ได้รู้สึกได้เอ็นที่แล้ว
ฮะ
ได้จอ
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นตัว NT แล้วตัวนี้เป็นตัว NT แล้ว ได้หน้าหมูแล้วนะครับ ปี 20 นะครับ ใครหาอยู่ก็มาเลย ต่อกันอีกสักสองคันปะก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะครับ มืดปุ๊บก็สีดำเลย มาที่ Ford Ranger นะ 4 ประตูนะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตู High Rider นะครับ ตัวยกสูงจากโรงงานนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ที่สำคัญของตัวนี้นะคือได้เครื่อง 2,000 เทอร์โบแล้ว เป็นเครื่องตัวใหม่ ก็คือเครื่องโฉมเดียวกับ gen ปัจจุบันนี้เลยนะครับ เขาใช้เครื่องตัวนี้เลย เครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งแบบจัดเต็มเลย เป็นตัว limited ด้วยนะครับ ราคาออกใหม่ก็แพงกว่าออโต้ชาวบ้านเขาด้วย ชุดแต่งมาเต็มแล้ว กระจังหน้าอะไรเปลี่ยนมาเกือบหมดแล้วนะครับ หล่อเลยคันนี้ สีดำปี 2018 นะคันนี้นะครับ สายหล่อต้องคันนี้เลยมาปิดท้ายที่ค่ายน้องใหม่ MG MG เขามีรถกระบะด้วยนะครับ MG ใครอยากได้รถกระบะ 4 ประตูออโต้ยกสูงปีใหม่ไม่น้อยนะ คันนี้ตอบโจทย์เลย คันนี้ผมตั้งไม่ขึ้น 4 ผมตั้งเพียง 399 พอแบ่งกันไปใช้นะครับ 399,000 ได้ออโต้ไมล์60,000 โล ปี 2019 นะครับ สวยมากคันนี้ต้องบอกเลย ใครลองเปิดใจ MG ดูนะครับ ขับดีมากนะ ช่วงลงช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีมากนะครับ ขับดีมากขับดีมาก เครื่องลงเครื่องเล่นมาให้แบบจัดเต็มเลยอะ่ะ แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกัน รถที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ เราฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีรับประกันหลังการขายนะครับ แล้วก็ฟรีเข้าศูนย์ก่อนปล่อยรถนะครับ เข้าศูนย์ตามแบรนด์ยี่ห้อนั้นเลยนะมิตซูเข้ามิตซูอีซูซูเข้าอีซูฟอร์ดเข้าฟอร์ดนะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของเรานะครับ แล้วก็ใครอยากต่อรองอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยากให้เข้ามาดูรถก่อน แล้วค่อยมาต่อราคานะครับ ผมพูดไม่ยากอยู่แล้วนะครับ อันไหนลดได้ให้นะครับลดให้กันอยู่แล้วนะครับ สภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ไม่เก็บไว้นานอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะเข้าหน้าหนาวก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงใยจาก AK ขาสาขาหน้าโรงเรียนเปียนนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สนใจคันไหนนะครับทักแชทมาสอบถามได้เลยนะครับ พูดไม่ยากหรือว่าโทรหาผมโดยตรงนะเบอร์ 0810345130 นะครับ จบได้จบให้ครับ ตันทุกเคสให้อยู่แล้วครับสวัสดีครับ